มีคนอยู่ปะครับ หนูจ๋า เฮ้ย
บอย
อะอยู่นี่
มาหาอ้าวเหรอ
โอ้โหก้มซะต่ำเลยบ้าเอ้ย
พอดี
ยังไงเนี่ยนัดกันไว้ยังไงเนี่ย
นัดไปไหน
อ้าวเดี๋ยวบอกจะพาไปชมไปอะไรไปไหว้พระชมเมืองอะไรสักอย่างเนี่ยใจคอนี่เพื่อนมาบ้านเนี่ยมาถึงขอนแก่นเนี่ยจะให้ยืนอย่างนี้ยังไงเนี่ยฮะ
อะไรนะ
ดูดิโอ้เอาความสูงมาข่มกันอย่างนี้อีกแล้วเดี๋ยวมาตีตายเลยอยู่ในรายการยังไม่พอยังไงในรายการสดเนี่ย
เอ้ย แป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวออกไปแล้วรอนี่แหละ
โอเค แหม
รอนี่นะ
ครับผม
รอนี่นะ
ขอบคุณมากเพื่อนโอ้ยพูดตกลงใจคอเขาจะให้ยืนรอหน้าบ้านจริงนะเนี่ย ลุยเลยเพื่อน
เวลาผมออกเดินทางไปเที่ยวในจังหวัดต่างๆ ที่ขาดไม่ได้เลย คือการได้ไหว้พระและขอพรให้คนที่ผมรัก และขอให้ผมเดินทางอย่างปลอดภัย วัดแต่ละที่มีประวัติความเป็นมาต่างกันไป แต่ที่เหมือนกันทุกที่คือความงามของศิลปะและวัฒนธรรมที่แฝงอยู่ในงานปั้น งานแกะสลัก งานวาดเส้น งานจิตรกรรมฝาผนัง
นี่ไม่ได้มาโรงเรียนนานนะเนี่ย
โหประมาณ สิบสองปี
สิบสองปี
โห นานมาก อาจารย์สวัสดีค่ะ
โอ้ย
อาจารย์เรียนที่ไหนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยคนลุก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
เรา อ่ะ
ไม่คิดจะให้ผมรู้จักอาจารย์บ้างเลยครับ
ไม่เลย
กอดกันเสร็จแล้วเดินไปเลย
อันนี้บอยค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อันนี้บอยอันนี้อาจารย์จินตนาศรีสงค่ะ
นะลูกเอา
อาจารย์จินตนาศรีส่ง
เอ้ ย
ศรีสง
คิดถึงสีสงลูกใช่
ศรีสงเหรอครับ สวยไหมฮะเพื่อนผม
คิดถึงมาก อืม สวยมาก ก็สวยตั้งแต่อยู่ป สี่แล้วเป็นดรัมเมเยอร์ด้วยเออ
เนี่ยครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในรู้สึก
อืมไปไปไปลูกไปไปอ๋อ
อายน้อง
เด็กอ้วนๆปากห้อยๆกัน
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือหนูจ๋าไม่ได้บอกอาจารย์ก่อนนะฮะว่าจะมาหาที่โรงเรียน
ไม่เพิ่งโทรมา
เซอร์ไพรส์
อ๋อนี่
โทรมาเมื่อกี้ที่สอนอยู
นี่คือจัดสไปซ์ให้เลยฮะ
่
เซอร์ไพรส์ สไปอะไรเรา
จ๋า
ฮะ
ตอนอยู่ที่วัดอธิษฐานว่าอะไร
อธิษฐานเรื่องเรียนบอกว่าเราจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็
เรื่องเรียน อ่า
ไปเรียนภาษาก่อนแล้วกลับมาทำงานต่อสักอย่างหนึ่งแล้วประสบความสำเร็จแล้วขอให้ได้กลับมาเรียนโทอีก
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอนี่แกไม่โกหกใช่ไหม
เออ ไม่ได้โกหกจริงๆจริงๆแล้วก็ สำเร็จคือเรายกช้างไงแล้วตอนแรกบอกยกขึ้นอีกครั้งหนึ่งยกไม่ขึ้นแบบมือสั่นอย่างเงี้ยเลย
เรายกไม่ขึ้นทั้งสองที่เลยเนี่ย
มันต้องทำใจแล้วแหละ
ครับโอ้
เด็กๆนี่คือใครเขียนโต๊ะนี่โดน
โดนเลยฮะ โอ้ตอนเราเรียนนี่เขียนเต็มโต๊ะเลยนะ ลิควิดเนี่ย
ปกตินั่งไหน
หลังห้อง หลังห้องอย่างเดียวเลยเหมือนกันนะ
ฉันไม่หลังก็กลางแล้วก็ริมเลย
นี่เลยหลังห้องแถวกลาง
หลับปะ
หลับโอ้ตัวนอนเลยอยู่นี่เลย เพื่อนต้องเลือกเพื่อนที่ตัวสูงกว่านั่งหน้าแล้วก็จะมีหมอนใบหนึ่งเพื่อนรักมากถึงขั้นซื้อหมอนให้แล้วก็หลับ
จริงเหรอน้ำลายไหลปะ
ไหลอะโอ้โห
ไหล
ชอบวิชาอะไรมากที่สุด
ศิลปะ
ศิลปะทำไม
ไม่รู้ชอบ
รู้สึกว่าเป็นตัวเอง
อืม วิชาอื่นก็เฉย
อืม
ๆ <laughs> มีจุดยืนไหม
มีจุดยืนมาก
ขอให้นักเรียนทุกคนปรบมือเยี่ยมให้ยิ้มจ๋า สามสี่
โอ้ย
สวัสดีค่ะน้อง
โอ้ย
ๆรถจีนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยพูดไม่ออก <laughs> พี่มีเพื่อนมาคนนึงเดี๋ยวพี่จะแนะนำเขาชื่อพี่บอยเชิญพี่บอยหน่อยค่ะ
เลยผมแบบนี้
สวัสดีครับ อ่าพี่ชื่อ ที ซี Boy นะครับ
พื้นที่เท่เท่
อะไรนะ
ชื่อเท่แท้
เท่แท้
ชื่อเท่แท้เป็นสำเนียงหนึ่งของภาษาอีสาน
อ๋อ แปลด้วยแปลด้วย
ชื่อเท่จังเลย
อ๋อ
หรือถ้าเป็นภาษาเขาจะพูดว่า ชื่อเท่แท้
อ๋อใช่ใช่
เออนี่น้องโอเค
นี่วันนี้น้องๆน้องๆเคยดูช่อง Travel Channel ไหมครับ อ่า
อ่า
จริงเปล่า
แล้วใครบอกว่าไม่เคยล่ะ
อะ
นี่
อ๋อผมเคยได้ยินแล้วครับผมแฟนแท้ของคุณเลยครับ
อ๋อเหรอครับนี่
โมหรือเปล่า
เดี๋ยวถามน้องอันนี้อันนี้อันนี้เราอยู่ในห้องอะไรครับ
อาจารย์ประจำชั้นชื่อ ขอหนักแน่นและมั่นใจ อาจารย์พูดเองยังขนลุกเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
เขาดูจริง อาจารย์ฝ่ายปกครองที่ เนียบและดุที่สุดคืออาจารย์
โอ้
เก่งมาก
ย น้องๆครับ ระหว่างคุณครูทั้งสองท่านกับพี่หนูจ๋าใครสวยกว่ากัน โอ้โหนี่พี่เป็นคุณครูเนี่ยน้อยใจเลยนะเนี่ย
แต่พี่หล่อนิดนึงนะคะ
อ๋อนิดนึง
เฮ้ย นายคิดอะไรกับเราวะเนี่ย
เอ้ย
ครูก็ขอให้หนูมีความสุขนะลูกนะ สิ่งไหนที่หนูปรารถนา สิ่งไหนที่หนูต้องการทุกอย่างทุกประการให้หนูประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานครอบครัว แล้วก็เงินทองทุกอย่างก็ให้มีครบสมบูรณ์ในทุกสิ่งอย่าง สมบูรณ์เหมือนร่างกายของคนเราลูกนะคะ ดีแล้วที่หนูรู้จักบุญคุณของครูบาอาจารย์ลูก บุญคุณของทุกคน คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ผู้มีบุญคุณต่อเราทุกคน ถ้าเรารู้จัก รู้จักบุญคุณสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้หนูเจริญรุ่งเรืองในทุกอย่างนะลูกนะ ให้ตั้งแต่อยู่สี่ทับห้าเป่าหัวให้ รักเสมอ คิดถึงเสมอลูก เพราะว่าลูกศิษย์ทุกคนเหมือนลูก คุณครูจะสอนทุกคนเหมือนลูก
ไงอิ่มอกอิ่มใจเลยแก
อืมมันแบบ มันพูดไม่ออกอ่ะมันตื้นตันมัน มันจะร้องแต่ก็แบบไม่ร้องมันจะไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกอ่ะไม่รู้ดิ
โอ้ยแต่เชื่ออย่างหนึ่งเลยนะว่าคุณครูเนี่ย ปลื้มแน่ๆแบบโอ้โห ดูจากตั้งแต่ตอนที่เจอกันกอดแน่นแบบ
ใช่ใช่ ไม่ตอนแรกตอนแรกเราร้องตรงสนามแล้วเราใส่แว่นไงเราก็ไม่เห็นไงเราก็แบบ
ดีนะมีความสุขนะ หนูจ๋า
ว่า
มาถึงขอนแก่นอยากไปดูแบบพวกแบบเกษตรพอเพียงอะไรเงี้ยมีไหม
โอ้ยได้จัดไป
นะ พาไปได้ฮะ
ได้รับรองว่าสิ่งที่จะไปดูนะหน้าเหมือนแกมากเซอร์ไพรส์ไปเลยดีกว่า
ครับ
ไปเลย
อะไรวะเกษตรพอเพียงหน้าเหมือนผม
ไปเลย โอ้
ใช้หนังนะ ปินครับ
ชื่อปิ้นนะครับ
ครับ
ปิ้นโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นเอ่ออยากเป็นเชฟกระทะเหล็กครับ
เชฟกระทะเหล็กเหรอครับผม
เป็นกุ๊กครับอยากเป็นกุ๊ก
ทำไมครับปิ้น
เพราะว่าผมว่าทำผมทำไข่เจียวอร่อยอร่อยครับ
โอ้ยขนาดนั้นเลยครับ
ครับ